สวัสดีค่ะ วารี สายน้ำชาแนลนะคะ ฝนตกมาลงมาก็รู้สึก อากาศเย็นชื่นฉ่ำ แต่ว่า กลางสวนก็รกมาก ดูสิคะหญ้าขึ้นเต็มเลย ไม่มีเวลา กำจัดมัน เดี๋ยววันนี้ว่าง ก็จะ จัดการซะหน่อยนะคะ มะม่วงป่าก็หมดแล้วนะคะ แต่ยังมีมะม่วงบ้าน มีมะม่วง น้ำดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิ ดูสิคะ รั้วบ้านก็ สูงมาก ไม่มีเวลาตัดนะคะ คุณลุงก็ไม่สบาย เดี๋ยววันนี้จะจัดการซะหน่อยนะคะดูสิคะรกมาก โอ้ปีนี้อะโวคาโดต้นนี้ก็ไม่ออก ออกแต่ไม่เยอะ ดูมะม่วง ไอ้ที่ไม่ได้ห่อมันสูง ก็คงไม่ได้กินนะคะ จะเน่าหมดแตกหมดนะคะ ที่ห่อไว้ก็ไม่เยอะ เมื่อ ก่อนหน้านี้ก็ได้มาทำความสะอาดตรงนี้นะคะ ยังเหลือตรงนี้ยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ ค่อยๆทำเนาะ มดเยอะมาก นะคะ มดส้มเยอะมาก นะคะ ที่ห่อก็ไม่เยอะ แต่ก็พอได้กินนะคะ โอ้ อันนี้อะไรเอ่ย ต้นพริกนะเอง ดกมากนะคะพริกต้นนี้ ก็อยู่ ในที่ร่มนะคะอยู่ใต้ต้นมะม่วง นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ดูสะอาดตาดีนะคะ กองไว้ เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้แล้วเจ้าจะ ถากถาง หญ้าก่อนนะคะ ตั้งกล้องไว้คงเห็นอยู่นะคะ โอ้ยมดกัดมดกัด ก็ดูสะอาดทำแล้วก็ดูสะอาดตาดีนะคะ แต่ยังไม่หมดนะคะ ต้นพริก ทางสวนก็จะมีมะม่วง มีเงาะค่ะ ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้กินหรือเปล่าเงาะ เพราะอากาศแล้งอีกต้นหนึ่ง ไม่ติดเลยติดมาร่วงหมด ต้นนี้คงจะได้กินอยู่นะคะ ได้ให้เด็ก ให้อาตัวเล็กอยู่นะคะ ดูรกมาก แล้วก็จะจัดการนะคะ ถางให้หมดเลย จะได้สะอาดหูสะอาดตา แล้ววันต่อไปค่อย ทำ รั้วบ้านนะคะ ดูรั้วบ้านที่ หญ้าขึ้น หญ้า กิ่งอ่อนขึ้นมาเต็มเลยไม่ได้ตัด คุณลุงก็ไม่สบายนะคะ วันที่ 20 ก็จะไป ทำการผ่าตัดช่วงท้อง นะคะ เพราะ ท่อน้ำดี ท่อถุงน้ำดีอุดตันนะคะ ต้องไปผ่าตัด ใหญ่ วันที่ 20 นี้ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะคะ ทุกคนช่วยส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันที่ 20 มิถุนาค่ะ ก่อนจบคลิปนี้เรามาดูพริก สวยๆนะคะ ใครอยากทานมาเด็ดได้นะคะ ใครบ้านอยู่ใกล้ แอดก็มาเด็ดได้เลยค่ะ คลิปนี้ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วารีสายน้ำชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ